สิบสอง อาทิตตปริญญายสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา คยายังวิหรติ ขยสีเส สัทธิงภิกขุสหัสเสนะ ตัตตะโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ สัพพัง ภิกขเวอาทิตตัง กิญจะ ภิกขเวสัพพังอาทิตตัง จักขุง ภิกขเวอาทิตตัง รูปาอาทิตตา จักขุวิญญาณังอาทิตตัง จักขุสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะคินา โทสะคินา โมหคินา อาทิตตังชาติยา ชรามระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อาทิตตันติวทามิ โสตังอาทิตตัง สัทธาอาทิตตา โสตวิญญาณังอาทิตตัง โสตสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง โสตสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะคินา โทสะคินา โมหคินา อาทิตตังชาติยา ชรามระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ฆานังอาทิตตัง คันธาอาทิตตา ฆานะวิญญาณังอาทิตตัง ฆานะสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง ฆานะสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะคินา โทสะคินา โมหคินา อาทิตตังชาติยา ชรามระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อาทิตตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตา รสาอาทิตตา ชิวหาวิญญาณังอาทิตตัง ชิวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะคินา โทสะคินา โมหคินา อาทิตตังชาติยา ชรามระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อาทิตตันติวทามิ กายโยอาทิตโต โพธพาอาทิตตา กายวิญญาณังอาทิตตัง กายสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะคินา โทสะคินา โมหคินา อาทิตตังชาติยา ชรามระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อทิตันติวทามิ มโนอาทิตโต ธัมมาอาทิตตา มโนวิญญาณังอาทิตตัง มโนสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง มโนสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะคินา โทสะคินา โมหคินา อาทิตตังชาติยา ชรามระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปยาเสหิ อาทิตันติวทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก จักขุสมิงปีนิพพินทติ รูเปสุปีนิพพินทติ จักขุวิญญาเนปีนิพพินทติ จักขุสัมผัสเสปีนิพพินทติ ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปีนิพพินทติ โสตัสมิงปีนิพพินทติ สัทเทสุปีนิพพินทติ โสตวิญญาเนปีนิพพินทติ โสตสัมผัสเสปีนิพพินทติ ยัมปิทัง โสตสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปีนิพพินทติ ฆานัสมิงปีนิพพินทติ คันเทสุปีนิพพินทติ ฆานวิญญาเนปีนิพพินทติ ฆานะสัมผัสเสปีนิพพินทติ ยัมปิทัง ฆานะสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปีนิพพินทติ ชิวหายปีนิพพินทติ รเสสุปีนิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปีนิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปีนิพพินทติ ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสสมิงปีนิพพินทติ กายัสมิงปีนิพพินทติ โพธเพสุปีนิพพินทติ กายวิญญาเนปีนิพพินทติ กายสัมผัสเสปีนิพพินทติ ยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปีนิพพินทติ มานัสมิงปีนิพพินทติ ธัมเมสุปีนิพพินทติ มโนวิญญาเนปีนิพพินทติ มโนสัมผัสเสปีนิพพินทติ ยัมปิทัง มโนสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปีนิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิตัง พรหมจริยัง กะตังกรณียัง นาปรัง อิทัตตายาติ ปชานาตีติ อิทะโวจะภควา อัตตมนา เตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิญจะปนะเวยากรณัสมิง ภัญญมาเน ตัสสะภิกขุสหัสสัสสะ อนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิ วิมุจจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปตะเน มิคะทะเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันมาเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปัง จะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสา นะยิทัง รูปัง อาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอาโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตติ นะจะละภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอาโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสานะยิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอาโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตติ นะจะละภติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอาโหสีติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสานะยิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตติ นะจะละภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสังสุ นะยิทัง สังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะละภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณังจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสานะยิทัง วิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตติ นะจะละภติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญถา ภิกขเว รูปังนิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตัง สมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหะมัสมิ เอโสมิอัตตาติโน เหตัง ภันเต ตัง กิง มัญญถา ภิกขเว เวทนา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัง ปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัง ปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโส เม อัตตาติโน เหตัง ภันเต ตัง กิง มัญญถา ภิกขเว สัญญา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัง ปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัง ปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโส เม อัตตาติโน เหตัง ภันเต ตัง กิง มัญญถา ภิกขเว สังขารา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัง ปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัง ปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโส เม อัตตาติโน เหตัง ภันเต ตัง กิง มัญญถา ภิกขเว วิญญาณัง นิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัง ปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัง ปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโส เม อัตตาติโน เหตัง ภันเต ตัสมาติหา ภิกขเว ยังกิญจิรูปัง อตีตานาคตะปัจจุปันนัง อาชตวา พหิทวา โอฬาริกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณิตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังรูปัง เนตัง มะมะ เนโสหะมัสสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง